นิปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริ อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ บาหุงสาสมภินิมิตสาวุทันตากาลิเมขลังวจิตโกลาเสนมารัง ดานานิธรรมวิธินาทิตวามนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง มาลาติเลกมปิโยเตตสะปรติโกรัมปนาลวกมาจมตาจยคังกันดีสุทันตวิธินาทิตวามนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง นาลากิลิงกจวลังอติมัตตภูตังดาวติจักกมัสนีวรุธาวุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคังอุกิตตะกักกมติหัตตสุธารุนันตังทาวัน พุติมาลวันตังอิทธิปิสังกตมโนจิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคังกัตตวานกัตสมุตลังอิวกาปินิยาจินจายโนตวจนังจนกายมเจสันเตนะโสภวิธินาจิตวะ ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคังสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุวาทาภิโรปิตมนังอธิอันตโพตังปัญญาปฏิปชาติโตจิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง นันโดปนันตปุจกังวิพุตังมหิติงปุตเตนะเทระปุจเกนะธรรมาปยันโต อินตุปเจสวิธินาจิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคังดุกาจิตตเกนะสุทัตตาตังพระมังวิสุทธิจุติมิติปกาวิธานังญาณากเดนวิธินาจิตวามุนินโด ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลังคัง เอตาปิโพจยิยมังคลาคทาทาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันติหิตวานเนกวิวิตานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอติกมยนาโรส มหาการุโกนาโทหิตายสัพพปานินางโกเรตวาปารมีตาปาปัตโตสัมภวติมุตตมังเอเตนะสาจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังจายันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัตโนเอวั ตวังวิโยโหหิชยสุจยมังคะเล อาปาราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอาภิเสเกสาปพุทธานังอากปโตปโมตติ โสนากตังสุมังคารังสุปาปาตังสุวทิตังโสกโนสุโมโตจะสุยิทังพรหมจาริโส ปาดากีนังกายกัมมังวาจากัมมังปดากินัง ปาดากีนังมโนกัมมังปณิทิเตปดากินาปาดากินานิกัตตวานลพันตเต ปาดากิเน
ขอกราบพระเดชพระคุณครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันข้าวประดับดิน ถ้าตามทางพุทธศาสนาบอกว่าเป็นวันที่อุทิศส่วนบุญให้กับบุพการี แต่ถามว่า บุพการีณที่นี้คือใครครับ บุพการีคือ ครับ บุพการีคือคนที่กระทำคุณให้เราโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน ณที่ตรงนี้ก็ต้องได้เห็นแน่คือ โยมพ่อแล้วก็โยมแม่นะวันนี้พี่หมูมาทำบุญก็ดีใจที่พี่หมูพาแม่มา เพราะว่าตั้งแต่เข้าพรรษาก็ไม่ได้มาเลย วันนี้ วันนี้ วันวันนี้มาฟังมาฟังเทศน์นะ เอาทีนี้ต่อครับคุณโยมครับ บุพการี ก็ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ ในพุทธศาสนานั้นกล่าวว่ายังไง ลูกต้องกระทำยังไงกับพ่อแม่ ข้อแรกเลย ข้อหนึ่งเลย ถ้าเลี้ยงเรามา ต้องเลี้ยงท่านตอบ ข้อที่สองคือ ทำกิจของท่าน ข้อที่สามคือ ดำรงวงศกุลให้ดีงาม ข้อที่สี่ ทำตัวเหมาะสมให้กับทรัพย์สมบัติ ข้อสุดท้ายนี่สำคัญมากเลย เมื่อโยมพ่อ โยมแม่ pass away หรือว่า ละสังขารไปสิ้นสิ้นลมไปนั้น ก็จะทำบุญอุทิศ นี่คืออะไรครับ นี่คือหนึ่งในทิศทั้งหก ที่พระเจ้าบัญญัติไว้ คุณโยมก็พิจารณาดูว่า พระองค์ทรงอะไรครับ ปัญญาญาณท่านเหลือเกิน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเรื่องสติปัญญาของท่าน บริสุทธิคุณ ปัญญาธิคุณ มหากรุณาธิคุณ รวมทั้งหมดในตัวองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้เรียงร้อยอยู่เลยว่าเราจะกระทำยังไงกับบุพการีครับครับ ก็คงจะตรงนี้คงจะบอกกับญาติโยม ในในเรื่องในในเรื่องข้าวประดับดินว่า เราควรกระทำยังไงกับบุพการี ยามท่านมีชีวิตอยู่ ก็เลี้ยงดูให้เต็มที่ใช่ไหมแล้วก็ทำกิจของท่าน ดำรงวงศกุล ทำตัวให้เหมาะสมให้กับทรัพย์สมบัติแล้วก็ทำบุญอุทิศครับครับ ต้องเทศตรงนี้ก่อนเพราะว่าตอนเย็นโยมไม่ค่อยมา